รดน้ำต้นไม้กันค่ะ ยามเย็น ยามเย็นค่ะ เพื่อนๆทุกๆคนค่ะ รดน้ำตอนเย็นๆกันนะคะ ช่วงนี้จะออกหนาวๆหน่อยดอกจะไม่ค่อยใบจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อะค่ะ เราก็เลี้ยงธรรมชาตินะ ปล่อยเขาขึ้นไป ถ้าเขาตายเราก็ปล่อยเขาขึ้นใหม่ มันเป็นอะไรที่แบบว่าแบบนี้ดีกว่า นี่อย่าไปเรื่องเยอะกับเขา ปล่อยเขาธรรมชาติ ปล่อยเขาธรรมชาติ นะคะเพื่อนๆ นี่ รดน้ำหน่อย ไม่ได้รดทุกวันนะคะ สามสี่วันรดทีค่ะ สามสี่วันรดที มีแบบนี้ นี่ใส่ลาบอร่อย ผักชีฝรั่งผักชีฝรั่ง หน้าบ้าน บรรยากาศยามเย็นหน้าบ้านค่ะ บรรยากาศยามเย็น ยามเย็นๆกันค่ะ รดน้ำกันสักหน่อย รดน้ำกันสักหน่อยเนาะ ต้นไม้ อืม รดน้ำให้หัวแดงหน่อย เดี๋ยวต้องถึง รดเยอะๆ หน้าหนาวไว้รดเยอะๆ นะคะ สวยเนาะ บรรยากาศยามเย็น ภาคใต้ระนองบ้านเราค่ะ ดูไปเรื่อยๆเนาะ ไม่มีอะไรมากค่ะ นอกจากงาน ใบเนี้ย อันนี้แบบนี้ทานได้นะคะ ใบพวกนี้ทานได้